ละครสั้นเรื่อง ไปเที่ยวทะเล ตอนวันปิดเทอม ไปรับชมกันเลย เย่เย่ ถ้าใครพร้อมรับชมแล้ว ไปรับชมกันเลย ไป วันนี้เราจะไปทะเลกันใช่ไหม ใช่ เราเอารถกูดแคทไป โอเค เดี๋ยวแม็กเกอร์นั่งหน้ากับพ่อนะ เดี๋ยวโมเดลนั่งกับจีจี้แล้วก็แม่นะ ไป เดี๋ยวเรา มุ่งหน้าตรงไปหัวหินกัน ไป หนึ่งเมตรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขออภัยค่ะ
เอ้า
เลี้ยวขวาตรงไป เก้าร้อยเมตรเลี้ยวขวานะคะ โอ้ย
โอ้
ขอโทษได้ไหมฉันแอบสอเลย โอ้ พ่อขับเร็วเกินไปไหมพ่อมีใบขับขี่หรือเปล่า มีทำไมเหรอใบขับขี่เถื่อนน่ะ พ่อขับดีๆนะเรามีเด็กนะ ตั้ง สามคนเลยนะ ไม่มีอะไรหรอก สองชั่วโมงผ่านไป ใกล้ถึงแล้วรออีกนิดนะ
เมื่อไหร่จะถึงคะ
ใกล้แล้วล่ะนี่ไงข้างหน้า
ว้าวถึงสักท
เราเห็นทะเลหรือยัง
ี ไม่ได้แวะเซเว่นเลย
เดี๋ยวค่อยไปแวะกันได้ มีต้นมะพร้าวด้วยโอ้ยไม่ไหวแล้วนะขับช้าเกินไปไหม แซงซะเลย จอดอุ้ยวันนี้เรามาเร็วนะ จอดก่อนเออ ไป ลงมาได้เลยจ้า จอดนะ ไป นี่พวกเราถึงทะเลแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวให้โมเดลกับแม็กเกอร์ไปปั่นจักรยานเล่นก่อนนะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ เดี๋ยวดูแลน้องด้วยแต่พ่อกับแม่โอ้ยโมเดลเดินเร็วๆหน่อยสิ
รอด้วยสิ
เดี๋ยวพ่อกับแม่จะกางร่มปูเสื่ออะไรกันให้เรียบร้อย
โอเค
เพราะว่าเราไปเช้าเย็นกลับไง วันนี้ลูกปิดเทอมสักที เราก็ต้องทำให้เต็มที่ วันนี้พ่อเตรียมชุดมา มาเล่นน้ำโดยเฉพาะ จีจี้วันนี้เล่นไหมเล่นน้ำอ่ะ
เย็น
โอเค สองพี่น้องก็เร็วๆหน่อยสิ
โอ้ย รอด้วยสิ
ตรงไหนดีอ่ะคุณ ฉันว่านะ ก็ตรงนี้ก็ได้นะ
เอาใกล้ๆชายหาดเลยค่ะ
อืม ตรงนี้ไหม เอ จะดีเหรอ แบบตรงนั้นหน่อย เพราะมันจะใกล้เออโซนปิกนิก เพราะว่าตอนหกโมงเขาจะมีงานกัน เราจะมากินปิกนิกกันด้วย เพราะว่าญาติบุญช่วยกับบุญส่งจะมา ประมาณตรงนี้ละกันนะ เร็วๆรีบเดินมา เร็วๆลูก พ่อไปเช่าจักรยานมาให้แล้ว สองอันสีขาวอันใหญ่ของพ่อกับแม่ อันเล็กสีขาวเป็นของจีจี้ อันเล็กสีฟ้าเป็นของสองพี่น้อง ไปปั่นได้เลยนะ หรือจะช่วยพ่อก็ได้ เดี๋ยวพวกเราไปเล่นกัน โอเค นี่ของพวกเราอันนี้ฉันจำได้ พ่อบอกอยู่ ขับตามมาแล้วนะ โอเคจ้า อืม อันนี้เราขับตรงเม็ดทราย มันอาจจะแบบ โอ้ยเธอขับช้าจังเลย พี่อ่ะไม่รอกันเลย มาแข่งกัน โอ้ย อย่าไปไกลนะลูก ครับ ค่ะ
ไอ้น้อง
ไปเล่นกับพี่ๆไหมจ๊ะ ไม่เอา โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณปูเสือก่อน โอเค นี่คุณเรียบร้อย เนี่ย อันใหม่ ฉันกางนานมากเลย ดีแล้วคุณ จีจี้ เดี๋ยวแม่พาปั่นจักรยานนะ ลองปั่นดูนะ อันเล็กนะ นี่ <laughs> ปั่นเป็นด้วยเหรอ ปั่นเป็น ค่อยๆปั่น เฮ้ยไม่ฝึกสองสี่ล้อเลยนะ ปั่นสองล้อเป็นแล้วเหรอ
เก่งอะ
เก่งมากเลยสองขวบเอง แม่พาขับช้าๆก่อนนะ ค่อยๆตามมานะจ๊ะ ปั่นเก่งมากเลย แม่ดูจากกล้อง กล้อง กล้องจักรยานเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ตามพี่พี่ พี่เขาตกใจไปเลย พี่เขาจอดตรงนั้นแน่ๆ เอาทำอะไรกันนะว่าไงคะแม่ จีจี้ อ้าว จีจี้ขับเป็นแล้วเหรอ จีจี้เขาขับเป็นแล้วจ้า โห หนูฝึกได้ก็ประมาณหกขวบเองอะ ตอนเนี้ย จีจี้แค่สองขวบเองนะแม่ ใช่จ้ะ ดูสิ โหเธอจะเก่งอะไรขนาดนี้เนี่ย โตไปเป็นเด็กอัจฉริยะไม่รู้ด้วย โอ้โห ฉันต้องไปเล่นบ้างใช่ไหม ได้ จะฝึกโชว์ฝีมือให้ดูเลย นี่ ปั่นเก่งกว่าใคร เป็นไง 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 เป็นกัน อ้าว คุณ พ่อ ปั่นเร็วกว่าใคร <laughs> ฮ่าเอาฉันเลยไปแล้ว ต้องกลับ ต้องกลับอีก โอ้ยเหนื่อย ฮัลโหลครับ อ๋อ อาหารจะมาส่งใช่ไหมครับ ได้เลยครับ โอเคครับ นี่ทุกคนไปเก็บจักรยานกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน ไป ค่ะ ครับ คุณสั่งข้าวเหรอ ใช่ โอเค เรามาแข่งกันพี่ โอเค ฉันว่าเธอชนะ ฉันเพราะเธอชอบออกตัวก่อน หนึ่งสองสามไป โอ้เธอออกตัวก่อนอีกแล้วอะ ฉันจะตามหลังเธออยู่แล้วนะ เธอออกก่อนนะโกงอ่ะ ฉันไม่ได้โกงสักหน่อยนี่ ไป ไปนั่งรอก่อน โหคุณ สั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ย แอปเปิ้ลกี่ลูกเนี่ยฮะ จีจี้ชอบกินแอปเปิ้ลไม่ใช่เหรอ ชอบแต่หนูชอบกินแอปเปิ้ลเขียว อ้าวเหรอ นี่คุณไม่รู้จักเอาใจใส่ลูกเลยนะ
นี่หนูก็กินได้
กินได้เหมือนกัน แต่ไม่ค่อยชอบ แต่ก็กินได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวโมเดลแจกจานให้ งำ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 แอปเปิ้ลเริ่มหมดทีละลูก ทีละลูก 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 และลูกสุดท้าย แม่ขอนะ เนื้อเริ่มหมด ทีละ ทีละอัน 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 จนหมดเกลี้ยง ซุปเริ่มหมดทีละ ทีละลิตร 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 พอหมดปุ๊บ เกลี้ยงเลย ซูชิเริ่มหมดทีละชิ้น ทีละชิ้น ทีละชิ้น หมดเกลี้ยง อิ่มแล้วอ่ะแม่ ใช่ครับอิ่มแล้ว
ไปไหน
พ่อก็อิ่มแล้วเหมือนกัน จีจี้อิ่มมาก โอ้โหตอนนี้เริ่มจะเย็นละ เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันดีกว่า อ่ะ จีจี้เล่นด้วยได้ไหม แต่ต้องใส่ห่วงยางนะ
ได้
นี่คุณ แน่นอนให้ผมเป็นตากล้องอีกแล้วใช่ไหม โอเคไป เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้ไหม เอาตรงวิวดีกว่า แชะ แชะ รับบทถือกระเป๋าอีกแล้ว โอเค นี่ลูกๆไปเล่นน้ำได้เลยนะ ครับค่ะ ไปทุกคนเราไปเล่นน้ำกันใส่ทั้งชุดนี้แหละเพราะว่าไม่ได้เอาเราชุดมาเปลี่ยนไม่เป็นไรหรอก ไปจีจี้ไปเล่นกัน
หนูอยากใส่ห่วงยาง
วันนี้ได้เอาห่วงยางมาไหมอ่ะ พ่อ อะไร วันนี้ได้เอาห่วงยางมาไหม เอามาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพ่อเอาให้
พ่อบอก
กว่าจะได้ โอเคจีจี้ได้แล้วไปไปเล่นกัน แต่ของพวกเราอะครับ โอ้โตแล้วไม่น่าต้องใช้แล้วนะ <laughs> เฮ้ย โมเดลเราไปตรงนั้นกันไหม ตรงไหนอะพี่ตรงนั้นน่ะที่มันจะมีกล้องอะเราไปดูกัน พ่อขาขอไปตรงสองกล้องได้ไหม ได้ลูก ตรงนั้นเหรอ ใช่ตรงนั้นน่ะ ที่เป็นอาคารน่ะสีขาวๆน่ะ
ประภาคาร
ประคาประภาคารน่ะที่มี สะพานสีแดงอยู่ตรงนั้นน่ะ เรามาถึงบนสุดแล้ว อุ้ยเห็นพ่อแม่ด้วย โหสวยมากเลยอ่ะอุ๊ย ถ้าเผลอเอาจีจี้หล่นลงไปเนี่ย โดนด่าแน่ๆอุ๊ย หนูไม่เคยเห็นทะเลแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะมันสวยมากๆเลยอ่ะพี่
มันสูง
สูงและสวยมากๆใช่ไม่เคยเห็นทะเลแนวสูงเลยนะ วิ เดี๋ยววันหลังเรามาดำน้ำดูปะการังกันไหม ดูสิ
อู้
เพียบเลยอ่ะ
สวยอ่ะ
ได้สิตรงนั้นมีเรือด้วยอ่ะ เดี๋ยววันหลังเราไปขี่เรือเล่นกัน ได้ สำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์จะไปหาแม่จะไปหาแม่ โอ้ยจีจี้ ไม่ยุ่งก็ได้ จะไปหาแม่อย่างนั้นแหละ โหวิ่งตอกแตกตอกแตกวิ่งก็ไม่วิ่งไม่ก็ไม่ค่อยเก่งยังจะวิ่งอีก จีจี้เดี๋ยวก็ล้มเป็นแผลหรอก ไม่จะไปหาแม่ โหแม่อยู่ตั้งไกลเนาะ แข่งวิ่ง พี่ต้องชนะโอ้พี่ขายาว หนูขาสั้นนิดเดียว อะไรกันอีกอะไรกันอีก คุณเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันบ้าง ฮะอะไรอะไรอะไร โอ้ย วิ่งเก่งนะเรานี่ฮะ จะวิ่งหาใครคะ หาแม่ <laughs> ไป คุณไปเล่นน้ำกัน ไปไป สองคนนั้นเมาส์มอยอะไรกันก็ไม่รู้เดี๋ยวอีกสักพักชั่วโมงนึงก็คงต้องกลับละ บ๊ายบายค่ะทุกคน อย่าลืมกดติดตามช่องเรากันเยอะๆ และอย่าลืมดูคลิปใหม่ของเราทุกวันด้วยนะ มั่ว